ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ เริ่มเลย
ครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คริสนะคะ เซนเทอรินแทนวิทูค่ะ รับบทเป็นจินค่ะ
ครับ สวัสดีครับ แจ๊บกิติชันนะครับผม รับบทเป็นเติมเต็มครับ
สวัสดีครับ เจมส์ครับประภัทรจากขุจันทร์รับบทเป็นเหมียวครับ
สวัสดีครับ ผมไบรท์นะครับ ธนาพลอัศติไมตรีนะครับ เล่นเป็นไฟเย็นครับ
สวัสดีครับ ผมโบโดเชเฟอร์รับบทเป็นอีวานครับ
จริงๆมีอีกคนนึงค่ะ แต่วันนี้ติดธุระนะคะ ก็เลยไม่มา ก็คือปอนั่นเอง อยู่ข้างหลัง
ครับ
แนะนำตัวแทนเพื่อนค่ะ
วิ
วิชาดานามสกุลอะไรนะ
อัตตันติ
อ่ะ
ตันติอะไรสักอย่างนะฮะ <laughs>
โอเคนะคะ ก็อีกคนนึงนะคะ จะเป็นปอวิชาดานะคะ นามสกุลก็
ติติอ่ะ
อ่ะสักอย่าง
เวทเวทนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เอา character ด้วย
รับบทเป็นมันนี่ค่ะ
งั้น character ของแต่ละคนเป็นยังไงคร่าวๆให้ฟังหน่อยสิ
โอเคโอเค
เริ่มจากเจมส์ก่อนก็ได้
อ๋อโอเค ก็ของเจมส์นะครับรับบทเป็นเหมียวเหมียวก็จะเป็นตัวละครที่สนุกเฮฮาครับผมแล้วเขาก็เป็นเด็กแบบประมาณแบบ10กว่าขวบ แล้วก็เป็นแมวมาด้วย ก็จะเป็นตัวละครที่ไม่คิดมากแล้วก็มี energy เยอะๆครับผมวุ่นวายครับครับประมาณนี้ครับตัวละครเหมียว
ครับ ขอไปเติมเต็มนะครับ เติมเต็มจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นนักเขียนการ์ตูนที่อยู่เงียบๆจะชอบอยู่คนเดียว มีโลกส่วนตัวสูงครับ จะเก็บความรู้สึก แล้วก็วันหนึ่งก็ได้รับเหมียวเข้ามาแล้วชีวิตก็เปลี่ยนไปครับ ประมาณนี้
ไปต่อครับ
ไป
ไปกันก็ได้
ไปเลยค่ะ
เข้าคิวอะครับ
ฮะ
อ่ะ
อ่ะเปล่าเปล่า
ผมเล่นเป็นไฟเย็นนะครับ ไฟเย็นก็จะเป็นคนที่ alert นะครับ ชอบแบบว่าหาสิ่งใหม่ๆทำตลอด ก็จะเป็นพี่ชายของเหมียวอะครับ ก็เป็นคนที่ชอบเล่นบาสนะครับ แล้วก็แบบว่าจะใจอ่อนกับอีวานประมาณนี้ครับ
โอเค ผมโบโดรับบทเป็นอีวานครับ อีวานเป็นคนนิ่งๆนะครับ แต่เหมือนมีพลังอยู่นะครับ มีความลึกลับอยู่นะครับ แล้วก็ชอบเล่นบาสด้วยนะครับ
เป็นครูใช่ไหม
เป็นครูเป็นอาจารย์สอนคนนี้นะครับ เป็น professor สอนภาษาอังกฤษนะครับผม
ครับ
ค่ะ ก็ส่วนจินนะคะ จินจะเป็นบรรณาธิการนิตยสารนะคะ ที่เติมเต็มทำงานให้ แล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นเขาเรียกเป็นโค้ชให้กับมันนี่ด้วย ให้มันนี่ฝึกงาน มันนี่ก็คือตัวละครของปอใช่ค่ะ
มันนี่โค้ช
ไม่ใช่ acting coach เป็นแบบว่าเหมือนกับน้องมันนี่เนี่ย character ของเขาคือจะมาเป็นแบบนักศึกษาฝึกงานที่บริษัทนิตยสารที่จินทำงานอยู่ค่ะ ก็เขาจะเป็นคนแบบลนๆหน่อย character ของมันนี่ลนๆแบบว่าขี้กลัวอะไรอย่างงี้
ล้น
ไม่ล้น <laughs> ก็จะเป็นแบบว่าสดใสสดใสค่ะ
ครับผม
เรื่องก็เตรียมต่ออากาศแล้วงั้นขอถามหน่อยบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไง ยากง่ายขนาดไหน
เป็นยังไงบ้างโบโด
ก็ สนุกนะครับ แต่ก็มีมันยากบ้างนะครับ เพราะว่า สำหรับบางคนเนี่ยยกเว้นเจมส์อันนี้ก็เป็นซีรีส์แรกของพวกเรานะครับ ก็คิดว่าการแสดงมันก็ยากนะครับ
ครับ
อะไรอีกครับพี่เจมส์
โอเคอ๋อก็ถ้าเรื่องกับการถ่ายทำเนี่ยครับมันก็จะมีแบบสิ่งใหม่ๆที่แบบพวกเรายังไม่เคยเจอ เช่นแบบว่าการถ่ายทำกับแบบตัว Special Effect พวกหูหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็จะเป็นแบบอุปสรรคในการถ่ายทำแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่สนุกดีครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะเอางั้นถามแต่ละคู่ดีกว่า อย่างคู่แก๊ปกับเจมส์อย่างเงี้ย ได้มาทำงานด้วยกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ใครก่อนดี
พี่แก๊ปเลยครับ
ครั้งแรกนะครับ ที่จริงอะผมจะเคยเห็นเจมส์ก่อนหน้านี้แล้วตามรูปอะไรเงี้ยครับตามเพจต่างๆว่าอยู่มหาลัยเดียวกันเราอยู่ธรรมศาสตร์เหมือนกัน แต่ว่าพอเจมส์เข้ามาแก๊ปจบพอดี แล้วถ้าการถ่ายทำครั้งแรกนะครับ ก็จะรู้สึกว่าเอาตอนเวิร์กช็อปดีกว่าเนาะจะเกร็งๆกันหน่อยว่าถ้าตอนเวิร์กช็อป แบบว่า คือวันแรกอะทุกคนแทบไม่คุยกันเลย ก็จะแบบเกร็งๆนิดนึงอะไร
ไม่ใช่ทุกคนไม่คุย
พี่เหรอพี่เหรอพี่เหรอ
พี่แกไม่คุย
ไอพี่ดึงแบบหน้าโหดเนี่ย
เออ
โหดโหดอ่ะ
อ่า
ทำไมทุกคนพูดอย่างนี้วะ โอเค แต่ว่าพอปรับเราเวิร์กช็อปกันนานสักพักหนึ่งอะครับ ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ จนแบบถ่ายทำอะครับ ก็สนิทกันแล้วครับตอนนั้น
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับใช่
อ่ะอย่างไบร์ทกับโบโดอย่างเงี้ยก็เล่นซีรีส์ครั้งแรกแล้วก็มาเล่นซีรีส์วายเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้น
มากครับ
ก็ตอนแรกที่เจอกันก็อย่างที่พวกพี่บอกก็แบบอาจจะแบบยังไม่ค่อยได้แบบกล้าคุยเท่าไหร่เพราะว่า
พี่บอกแล้วไม่ค่อยได้คุยกัน
เขาก็แบบว่า ไม่รู้ว่าพูดไทยได้เปล่าตอนแรกผมว่า ยากแล้วเอาไงดีวะ แต่พอสุดท้ายก็อ๋อโอเค คุยได้เขาพูดแบบรู้เรื่องก็คุยกันรู้เรื่องก็เล่นกันครั้งแรกก็ ตื่นเต้นมาก
มากครับ
อ่ะอย่างคิดล่ะคะของเราเป็นคู่หญิงหญิงยังไงเอ่ย
คือคริสกับปอไม่ค่อยติดกัน แต่ว่าถ้าเป็นปอพูดปอจะบอกว่าตอนแรกนะ ปอกลัวคริสมากเลย แบบหน้าโหดมากอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่า
เสียงนี้ด้วย
เออเสียงแบบนี้ด้วย
เสียงแบบนี้เลยเสียงแบบนี้เลย
ปอกลัวคริสมากแบบอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนตอนแรกเรายังไม่รู้จักใครใช่ไหมเราก็จะไม่ได้แบบ เอ้ยหวัดดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่นิ่งๆเป็นคนหน้านิ่งอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าเขาจะบอกว่าเวลาหน้านิ่งแล้วดุ ใช่ แต่จริง ๆ ก็ไม่ได้ดุค่ะ ถ้ารู้จักกันจริง ๆ ก็ไม่ได้เป็นคนดุอะไร ครั้งแรกเหรอ ปอมายังไงนะ ปอก็มาแบบนี้เลย เออ ปอเป็นแบบร่าเริงสดใสอยู่แล้วของเขา
อ่ะงั้นถามเจมส์ให้เจมส์เป็นตัวแทนเสน่ห์ของซีรีส์เรื่องนี้คืออะไรคะ
คือพี่แก๊ปครับเพราะว่าเขาหล่อ
เจมส์พูดถูกนะครับอันนี้จริง
แล้วน้องอ่ะ
รอเล่นรอทุกคนรอทุกคน
โอ้โห
ก็คือสำหรับซีรีส์เรื่อง MeowEarsUp นะครับผมน้องเหมียวในห้องผมจะมองว่าเสน่ห์ของมันเสน่ห์ของมันคือ ความสุขที่ทุกคนจะได้รับตอนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้มากกว่าเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยตอนดูแบบ มันสนุกมากแล้วมันก็อบอุ่นมากๆครับเป็นซีรีส์ที่ ขนาดตอนเราถ่ายทำเรายังรู้สึกว่ามันแบบ
น่ารัก
เออมันน่ารักเลยแบบตอนทุก
อบอุ่น
ใช่
คนได้ดูก็คิดว่าน่าจะรู้สึกเหมือนกันครับ
ดูได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่
ใช่
แล้วเสน่ห์อย่างหนึ่งเนาะคือมันมีความแฟนตาซีแล้วก็มีความเป็นอนิเมะครับผมอาจจะไม่เหมือนกับซีรีส์เรื่องอื่นที่แบบว่าแบบเรื่องจริงหน่อยครับแต่ว่าของเราจะมีความ
อืม
comedy บ้างความสนุกบ้างความอบอุ่นบ้างหลายรสชาติเลยครับ
อืม
งั้นถามพี่แก๊ปหน่อยว่าความฟินจะมีระดับไหนคะเรื่องนี้
ครับ ความฟินเหรอครับมีเรื่อยๆครับผมหลายตอนเลยครับ
ระดับไหนระดับไหนระดับไหน
อ่ะระดับไหน
เต็ม10เต็ม10
เต็ม10อะครับผมให้10อยู่แล้วครับผมเพราะว่าผมเล่นดีครับ
โอ้โห
ค่ะ อาค่ะสุดท้ายทั้งคู่ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผม MeowEarsUp นะครับจะมาทาง AISPLAY นะครับผมเวลา สองทุ่มครึ่งวันอังคารนะครับผมวันที่2นี้เมษาเริ่มแล้วครับเตรียมมาได้นะครับผม
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ก็อยู่ช่วงสงกรานต์พอดีใครไปเที่ยวก็อย่าลืมเปิดซีรีส์เราดูด้วยนะครับ
ได้
ขายของ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ